โอ้ยมีน้ำพุด้วย อันนี้เขาก็ทำจากเทียนเหรอ
ใช่ครับทำจากเทียนหมดเลย สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ทุกคนครับวันนี้นะครับ เราอยู่ที่งานแห่
ปราสาท
ปราสาทผึ้งนะครับ
ผึ้ง
ผมก็เพิ่งมาวันแรกนะครับผมวันนี้ก็น่าจะมีประมาณ 7-8 วันนะครับผมก็มากันได้นะคะอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับอยู่ที่ลานล่อ5นะครับผม
อ่า
ก็อาจจะมีเสียงดังนะครับผมเพราะว่ามี
เขาเล่นดนตรี
ใช่ครับเขาแสดงสดนะครับ
การแสดง
ก็จะมีคนมาขายอะไรพวกของกินอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจะไปเดินชมกันเลยครับไปครับ
ครับ
ไป
สวยมาก อุ้ยเราต้องจับกันไว้นะเดี๋ยวหลงกัน
สวยมากเลยทุกคน อย่าจับนะทุกคนมันอาจจะช็อต ได้
ไม่ช็อต ไม่ช็อต
นี่ก็จะเป็น
เราต้องไปเดินตรงนู้นตรงกลางไฟเลย
เหมือน คนมือผมเรืองแสง
เสียงก็จะดังนิดนึง
นี่
มันไม่ช็อตไป เดินไปเรื่อยๆ
อ๋อมันแค่อันนี้โอ้โหนู่นก็จะเป็นฝั่งงานนะคะผม
ก็จะมี
อุ้ยมีปราสาทผึ้งด้วยทุกคน สวยมาก
ฝั่งเทียนแล้วก็ฝั่งอาหารใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
นี่ไงท่านผู้ชม เราก็จะมี เป็นของชุมชนนู่นนี่นั่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เป็นชุมชน นู่นนี่นั่นแหละค่ะเราก็ไม่รู้
ใช่หลายอย่างมากเลย
ของจังหวัดสกลนคร
นู่นนี่นั่น
ชุมชนนู่นนี่นั่นเขาไม่ได้เขียนบอกดีว่าเป็นชุมชนไหนนะคะ
อันนี้ก็สวยมากเลยนะครับ
เขาก็จะประกวดกัน เป็นของโรงเรียนเทศบาล 3ไป
โรงเรียนค 3 ใช่ครับผม จะมีสกุลลาดไหมนะ
หาของสกลราชครับ
ใช่
มีเหรอ
มีสีพาสเทลเขาบอก
มี ครับ ใช่ครับ
นี่ เป็นยอด
ลายแบบ
ตุ๊ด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 เลย
วัด อะไรเนี่ยวัดสุวรร
วัด วัน
ณิน
นิน จินดาราม
อันนี้จะเป็นทางขึ้นทุกคนผมดูเนี่ยผมเหมือนขึ้นได้ขึ้นสวรรค์เลย ดูบันได
อ๋ออยู่บนสวรรค์ใช่ไหม
ดูไปดูมาตก ไม่บันไดเนี่ยถ้าขึ้นจริงๆผมว่าเหนื่อยนะ
ชัน
โอ้ยยังมีอีกเนาะนะมีอะไรนะสีคราม ทางนู้น
ฮะ สีข้าม
คราม
โอ้ยไก่อะ
ผมหาของโรงเรียนผมอยู่นะครับ
พวกเธอไม่ได้ไปทำกับเขาเหรอ
ไม่ได้ทำครับผมหยุดปิดเทอมแล้วอะไร
ไม่ครับ
โอ้ยมีน้ำพุด้วย
โอ้
ก็มีปลาแหวกว่าย
มีควันมีสโมกด้วย
สวยมาก
แล้วปลาลอยได้ไงอ่ะ
โอ้ นู่นน้ำพุน้ำพุน้ำพุ
โอ้ทุกคน โอ้สวยจัด โอ้ทุกคน ม
สโมกีปะ
องค์พญานาคด้วยนะ
ดอกสวยมากเลย อันนี้เขาก็ทำจากเทียนเหรอ
ใช่ครับทำจากเทียนหมดเลย แต่นี่เขาไม่ได้บอกนะคะผมว่าอยู่อันไหนอันไหน
โอ้มีครบเลย น่าจะเป็น ของส่วนรวม
โอ้ทุกคน
กลาง
อันนี้นะผมคิดว่าน่าจะแบบเคสเหรอแต่ว่าอันนู้นก็ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวจะไปดูอันต่อไปกันเลย
ไปเลยครับ
ไปครับ
ไปครับ นี่สวยค่ะท่านผู้ชม
อุ้ย นี่สวยกว่ารายละเอียดเยอะกว่า
ลาย เหรอ
แต่อันนั้นอ่ะ
น่าจะติดไฟข้างบนด้วย
ถ้าติดไฟข้างบนน่าจะสวย
สวยกว่านี้
ใช่ เราเดินดูดูทางนู้นปะ ถึงวันที่เท่าไหร่นะ
ถึงวันที่
วันที่28
ใช่ครับทุกคน
จะเป็นวันแห่เทียนพรรษานะคะทุกคนเขาก็จะเริ่มแห่
ก็ มาชมมาดูกันได้นะครับกิจกรรม
เขาก็จะแบบแห่ไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็จะเป็นแห่แห่แห่ให้ในนู่นทุกคน
อ๋อ มันก็จะมี
กินอะไรหอมจังอยากกินเลย
ก็จะมีแบบโซนอาหาร แล้วก็มีโซนของเล่นใช่ไหมครับ
ครับ
ไปทุกคนผมว่าผมหิวแล้วไป
ผมหิวแล้ว
หิวแล้วครับไป
กินหอมมากเลย
หาซื้ออาหารกันดีกว่า
กินแบบเตะจมูกมากไปทุกคนเราจะไปหาของกินกันเลย
ไปเลยครับ
เข้าทางนี้ปะ พี่คอหมูย่างปะ
ภูเขาไฟใช่ไหมลูก
นี่นะครับ ใช่ครับ
เอา29ค่ะ
ครับเอ้ย
เอาไหม
สามครับ
เอาสามครับผม
สาม แก้ว
อันนี้ก็สั่งไมโลนะครับผมก็ อร่อยมากเลยนะครับ ก็อันนี้ผมก็
ไปแอล
เอ้ย นี่ช่องเรามีสปอนไมโลไหม
มีสปอนเซอร์ไมโลอยู่
มีนะครับ ใช่ อันนี้ก็พูดได้นะครับผม เพราะว่าเรามีสปอนเซอร์ไมโลนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นน้ำ20 บาทนะครับ ก็ ซื้อกินได้นะครับผม อร่อยฮิ
ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ
ไป ชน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 
แก้ว
มา
เข้มข้นเค็มไม่จนก่อนเหรอลูกไม่คนเหรอ ไม่คน
คนคนก่อนครับ คนก่อน
คน
อ้าว
พี่เขาบอกว่าไมโลแท้ไม่ใช่ไมโลปลอมค่ะท่านผู้ชม
ของจริงครับของจริง
ไมโลแท้ ของจริงครับ กินนี้เราก็อิ่มเนาะไม่ต้องกินข้าวจะได้ไม่อ้วน
อ้าวไม่เอา อันนี้ก็อร่อยมากเลยนะครับ ไมโลก็ซื้อกินกันได้นะครับผม ส่วนในมิมีก็โนสปอนครับ
หยดจื้น เราผู้ใหญ่อะเราต้องจัดใหญ่
ขอจิกชิมหน่อย
เออไม่ได้
ไปครับ ไปกันต่อเลยครับ
ไปมีแรงเดินแล้วทีนี้
ป่าทุกคน
ของขายเยอะมาก คนก็เยอะด้วย
น่ากินมาก
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์
เข้าได้นะครับ
ไม่ถ่ายดาว
มาทุกคนผมได้ของกินละ
เล่นจำวุ้นเส้นอะไรดีเลือกเลยผัดไทยจ้า
เอาอันนี้ครับ
นั้น30
ไมโลหมดกันแล้ว
หมดเลยได้แล้วมาครับ
อุ้ยไก่ครับทุกคนไก่นะครับผม
ตัวกินไก่ เดี๋ยวเขาก็มีปีกแล้วค่ะ กินจนจะเป็นเกาแล้วครับ
ผมรู้แม่ผมจะกินอะไร
ตุกิโล อาร์ตี้บอกว่า อาร์ตี้แนะนำ
ของโปรดแม่วาดครับ
นี่นะครับผม
แม่ได้แล้วนะ
ถ้าผมเห็นเมนูผักผมก็จะคิดถึงแม่วาด
นี่นะพี่ ซุกิโล ซุกิโล ผมยังไม่ได้เลย ป้าครับ เอาอะไร แถมไปอีกแถวนึง ไก่ทอด
ทุกคนครับวันนี้นะครับเราก็พาไปชมปราสาทผึ้งแล้วก็มาดูงานปราสาทผึ้งแล้วก็มาซื้อของกินนะครับนี่เราจะก็ได้
ดูดูดู
ไมโลแล้วก็ไก่นะครับ
เต็มไม้เต็มมือเลย เต็มไม้เต็มมือเลย
ใช่
อย่างเยอะเลยต้นนะ
เยอะมากเลยทุกคน
หลายมากครับ โอ้ยต้นน้ำเยอะมาก
ไมโลก็อร่อยมากเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานเพลงอารมณ์เพชรของน้องพอใจด้วยนะครับแล้วก็ เพจแมทธิวพชรพาเพลินแล้วก็ YouTube แมทธิวพชรพาเพลินนะครับฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
ก็จะมีนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ศิลปะพื้นบ้านค่ะแสดงว่า